เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน มีเพื่อนบ้านบ้านสร้างใหม่ครับพร้อมที่ดิน ด้านหน้ามีรถตู้ประจำทางวิ่งผ่านนะครับ การเดินทางสะดวกสบายจะเข้าเมือง จะเดินทางไปกรุงเทพข้ามภาคข้ามจังหวัดกันได้สบายๆเลยนะครับ รั้วบ้านมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง มีหนึ่งห้องครัวพร้อมกับโรงจอดรถ บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ครับ สวยสะอาดสภาพใหม่นะครับ บ้านใหม่เลย ดูบรรยากาศกันรอบๆก่อนครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ หลังนี้ทำเลดีด้วยครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตลาดโลตัสเซเว่น อำเภอ ปอตอทปั๊มน้ำมัน หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรครับ อยู่ที่เดียวหมดเลยครับ ตลาดใหญ่ในตัวอำเภอ ห่างแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นเอง กิโลนิดๆ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสามารถสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สวยสะอาดนะครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ หน้าบันมีครบ พร้อมอยู่นะครับ ตัวบ้านตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดีครับ เปิดมาในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วย ท่านใดสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ